สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดอีโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบนะคะรถเปอร์โยห้าศูนย์สี่แล้วก็มีดบังตอทำจากใบโรตารี่นะคะทั้งหมดห้าอย่างละห้าเล่มนะคะเดี๋ยวเพื่อนคนไหนชอบ ทำไร่ทำสวนเข้าป่านะคะก็มีอีโต้นะคะสวยมากเลยค่ะแล้วก็มี มีดทำครัวนะคะ เขาเรียกว่าบังตอเนาะห้าเล่มนะคะเดี๋ยวเรามาชมอีโต้เล่มแรกกันเลยนะคะอีโต้เล่มแรกจะเป็นอีโต้หัวตรงอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเล่มแรกก็จะสิบสองนิ้วนะคะความยาวกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนาประมาณแปดมิลนะคะแล้วก็ด้ามจับตรงนี้เจ็ดนิ้วเนาะทำจากไม้มะยมหินนะคะ อีโต้คือสวยมากทำจากเหล็กแหนบเลือดเปอร์โยนะคะห้าศูนย์สี่นะคะ วันนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับอีโต้นะคะ แต่อ้อยไม่ไม่บวกค่าวันนี้อ้อยส่งฟรีเนาะวันนี้ส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเล่มที่สองความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนาแปดมิลด้ามจับตรงนี้เจ็ดนิ้วนะคะทำจากไม้มะเกลือนะคะ ด้ามจับทำจากไม้มะเกลือนะคะเล่มที่สองสวยมาก พกพาก็ได้สะดวกเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟันกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนะคะเล่มที่สามใบยาวอยู่ที่อันนี้เขาเรียกว่าเอ่ออีโต้หน้ามนเนาะสวยนะคะทรงนี้ก็สวยยาวสิบสองนิ้วกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วสันหนาแปดมิลด้ามจับเจ็ดนิ้วนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมสำหรับเล่มนี้นะคะ ราคาเท่ากันหมดนะคะวันนี้ น้องอ้อยจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะเล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาแปดมิลด้ามจับตรงนี้เจ็ดนิ้วนะคะอันนี้ทำจากไม้แดงนะคะ สวยมากอันนี้หน้ามนเนาะ อีโต้หน้ามนนะคะต่อไปเล่มที่ห้านะคะเล่มที่ห้าใบยาวสิบเอ็ดครึ่งนะคะสิบเอ็ดนิ้วครึ่งเนาะความกว้างสอง สองจุดสอง นิ้วสันหนาแปดมิลด้ามจับตรงนี้ก็เจ็ดนิ้วทำจากไม้แดงเหมือนกันนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ หน้ามนนะคะเล่มที่ห้า ราคาหกเก้าเก้าอ้อยส่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อยโปรนะคะโปรส่งฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะต่อไปเล่มที่หนึ่งบังตอเนาะบังตอทำจากใบโรตารี่เนาะสวยๆเลยค่ะเข้าครัวเนาะ คมกริบเลยค่ะ สำหรับเล่มที่หนึ่งนะคะ น้ำหนักอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะแล้วก็สันหนาอยู่อยู่ที่หกมิลนะคะกว้าง สองจุดเก้า นิ้วด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะทำจากไม้ประดู่นะคะน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะอันนี้จะมีชื่อช่างปั๊มติดตรงนี้ด้วยนะคะทุกทุกทุกเล่มเลยเนาะ นะคะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองความยาวจะอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ สันหนา สองจุดเก้า มิลอ่าเอ้ยสันหนาความกว้างค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดเก้า สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามจับ หก นิ้วครึ่ง ทำจากไม้ประดู่นะคะ อิโต้เนาะ ต่อไปนะคะ อิโต้เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่ง สันหนากว้างสามนิ้ว เอ้ย สันหนา หก มิล กว้าง สาม นิ้วนะคะ กว้าง สาม นิ้วนะคะ ด้ามจับ หก นิ้วครึ่ง น้ำหนัก หกร้อย กรัม ตัวนี้นะคะ อิโต้นะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว กว้าง สองจุดแปด นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ด้ามจับ หก นิ้วครึ่ง เป็นไม้ประดู่นะคะ ไม้ประดู่นะคะ ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าใบยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดเก้า นิ้ว สันหนา หก มิล ด้ามจับ หก นิ้วครึ่ง ทำจากไม้ประดู่เหมือนกันค่ะ หนัก หกร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ เข้าครัวทำครัวนี่กระฉับกระเฉงมากเลยนะคะ แล้วอ้อยก็น้องเขาก็ปั๊มชื่อช่างติดตรงนี้เนาะ ชื่อน้องนะคะ ทุกเล่มเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะสำหรับบังตอทำจากใบโรตารี่เนาะ สวยมาก ห้าเล่มนะคะอ่าแล้วก็สำหรับอิโต้นะคะ อิโต้ก็ทำจากเหล็กแหนบรถเปอร์โยห้าศูนย์สี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ เบอร์โทรน้ำอ้อยก็ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ